ฮัลโหลเจ้าพ่อเป็นไดน้อมื้อนี่
ครับ
เจ้าพ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
เขาจังน้อยพ่อมื้อนี่
สี่น้อย
เขาซีน้อยบ่มีบนล่างเนาะเขาซีน้อยขาเดียว เอาไปก็เกือบตายคือกันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ของเสี่ยงเงิดเขาจังน้อยเสี่ยงเงิด เสี่ยงเงิดเสี่ยงเงิดเสี่ยงเงิด เสี่ยงเงิดเขา เสี่ยงเงิดเขาน้อยหนึ่ง เจนางเขาสองเขาเขาบนล่าง น้อยกาชาด ของพ่อพุ่มเขาซีน้อย เอาท่านผู้ชมขาไปต่อ ไปต่อ นักสู้บ่ต้องกลัวอีก <laughs> นักสู้ต้องไปต่อเนาะพ่อเนาะ เลขลักตัวใดพ่อ
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์
หก เจ็ด แปดเก้าศูนย์ หนึ่ง สองสามสี่ ห้า จับคู่บนล่าง หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามแปดสี่ แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เลขวินตัวใดพอจ้า
เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง
เจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง ระวัง เจ็ดกับหนึ่ง เอาท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือ เอ่อทุกคนทุกหวยของมืออื่นเนาะค่ะเนาะวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็เป็นชุดเต็มของลาวพัฒนาพร้อมนะคะงวดที่แล้วเขาทั้งบนทั้งล่าง มืออื่นนี่สิเป็นจังไดเฮาแคปหน้าจอไว้ถ้าเมืองเด้อค่ะเด้อเพราะว่า ชุดนี้สามารถเปรียบเทียบเลขในใจท่านผู้ชมได้พร้อมเนาะค่ะเนาะ เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขออนุญาตทบทวนตัวเลขจักหน่อย เอ่อตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทางห้าน้อย เลขหลักหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ตัวประกบหนึ่งสองสามสี่ห้าจับคู่บนล่าง หกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดหนึ่งแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้า เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ห้าเลขวิ่นเจ็ดหนึ่งสี่ห้าสอง ตัวระว่างคือเจ็ดกับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมขามักชอบจัดขัดผ่านบ่เป็นหยัง สำหรับตัวเลขแนวทางของ เสี่ยงเงิดนะคะ ตัวเลขแนวทางของเสี่ยงเงิดเฮ็ดมาประกอบกันกับของพ่อพมกับท่านผู้ชมขา ท่านผู้ชมเลือกเอา ของพ่อพม มักของพ่อพมเอาของพ่อพมมักของเสี่ยงเงิดเอาของเสี่ยงเงิดมือสถิติในการเข้ากัน เอ่อหลุด ของแต่ละคนเอาเนาะค่ะเนาะ ของเจนางเฮ็ดมา เพื่อว่าให้ท่านผู้ชมมีตัวเลือกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เข้าบนล่างน้อยกาชาดนะคะน้อยน้อยอื่นบ่เข้าของเสี่ยงเงิดก็เข้า เข้าน้อยเดียวของเสี่ยงเงิดก็เข้าน้อยเดียวเข้าห้าเจ็ด นอกพวกนั้นก็แอแสเลยบ่มีหยัง เอาตัวเลขมืออื่นนะคะท่านผู้ชมขาเสี่ยงเงิดมีสี่หก สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สอง หกแปด หกหนึ่ง หกสอง แปดหนึ่ง แปดสอง หนึ่งสอง เก้าแปด เก้าหก เก้าสอง ของเจนางมีสามศูนย์ สามเจ็ด ห้าเจ็ด สองสี่ อ่าเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งสอง สี่ศูนย์ ห้าเก้า สองเก้า สองศูนย์ แปดศูนย์ ถามว่าชนกันกับของพ่อพ่มบ่มึงสิอันนี้ตัวชนให้ เอ่อชนกันชนกันมี สองศูนย์ของเจนางเนาะ กับตัวใดอีกสองเก้า กับตัวใดอีกห้าเก้า เจ็ดสี่เจ็ดหนึ่ง ตัวใดอีกเจ็ดห้าห้าเจ็ด เจ็ดห้าห้าเจ็ดแล้วก็สามเจ็ดเจ็ดสามแล้วก็สามศูนย์ศูนย์สามโอ้ สำหรับของเสี่ยงเงิดคือของผู้ผมตัวใดสี่หกหกสี่ สี่แปดแปดสี่ สี่หยังอีกหก หกหนึ่งหกสอง แปดหนึ่งแปดสอง เก้า เก้าสองเอาท่านผู้ชมพิจารณาเอา ที่ขีดเส้นใต้คือ ไปชนกับของพ่อพม ตัวชนราคามันเข่า เออเพราะว่า สงสารท่านผู้ชมคือกันว่าตัวเลขแนวทางแต่ละสำนักบ่ค่อย เดินบ่ได้ค่อยดีค่ะท่านผู้ชมสากช่วงนี้ก็เลยเอาซอยกันซอยกันแต่เฮา เอาพอมีหยังสิเว้ากับแฟนคลับ เอฟ ซี บ่
ครับคนนี้ก็เขาให้สีน้อยอยู่ดอก
จ้า
ใครว่าเขาหอดสีน้อยก็ได้ถือว่า ดีอยู่ดอก
จ้า
มันก็ที่เขาดีไปเรื่อยๆแล้วว่ามื้ออื่นก็อาจสิบนล่างก็ได้
จ้า
น้อยก็ ไอ้ตอนนี้ละมื้อนี้มื้ออื่นก็มีเหล้าพร้อมไม่ได้ดีก็ได้
ลาวก็สิอยู่ในนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
อย่างที่แรก อย่างที่แรกว่าเขาบนล่างเนาะ คันบ่บนก็สิใครอยู่ดอกว่า เอาก็ได้คันบนนี่ไปใหญ่เลย
ไปใหญ่เลยแม่นบ่
คันบ่บนนี่ได้อยู่มีตัวรุ่นหลายอยู่ ว่าคือกันน้อยคือกันนะ
อืมเอาอันนี้ลาวของพ่อพุ่มนี่
ครับมัน
หนึ่งประกอบ
มันก็
อันนี้ชุดตัด
ผู้ว่าผู้นักพิจารณาเบิ่งว่า รู้จักมาโดนละ เลขชุดนี้มันเข้าดีมาตลอดอยู่ บ่เคยขี้ไล่จักเทื่อดอก พิจารณากับได้นะมื้อหนึ่งก็ได้หลายมื้อหนึ่งก็ได้น้อยมื้อหนึ่งก็ได้อยู่ทึน มื้อหนึ่งก็ลุกทึนเหมือนว่าละว่ามันก็บ่ไปพ้นดอก ลุกทึนก็บ่หลายครั้งดอก มื้อนั้นก็มีแต่ได้แน่ แต่ละบาทสองบาทไปก็ได้ขึ้นอยู่ เขาก็ทำในน้ำก็ทำนั่นล่ะ
จ้าพ่อขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆที่ให้ตัวเลขมาให้เจนางได้เป็นสะพานบุญ ให้ท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนได้นำไปพิจารณานำไปเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะ ก็ขอให้ตัวเลขแนวทางของพ่อเข้าบนล่างพุ่นละทั้งหาน้อยพุ่นละพ่อ ให้ท่านผู้ชมได้ชื่นใจได้มี เอ่อ ได้เงินเข้ากระเป๋าแน่เนาะพ่อเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพ่อขาขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ